สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมเลขเด็ดเด็ด TSK กับแนวทางสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 18 เดือน 9 2567 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดจะมาลงสูตร 3 ตัวบนตรงนะครับ ก็เป็นสูตร 3 ตัวบนตรงสูตรใหม่นะครับสำหรับสถิติของสูตรนี้เข้ามาแล้ว 7 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 8 ก็มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ แอดก็จะย้อนให้ชม 2 งวดนะครับ คลิปก็จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็มาดูที่หลักร้อยกันก่อนนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ เลข 6 ตรงนี้นะครับ นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 7 จากนั้นใช้หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ บวกกัน 6 บวก 6 ได้ 2 นะครับ แล้วนำ2กับ 7 บวกกันนะครับ ก็จะได้ 9 นะครับ เมื่อได้ 9 แล้วบวก 3 แต้มนะครับเป็น 2 2 บวกอีก 3 แต้มเป็น 5 นะครับ จากนั้น 9 ลบ 3 แต้มนะครับ เหลือ 6 แล้ว 6 ลบ 3 แต้มนะครับ เหลือ 3 จะได้หลักร้อย 5 ตัวนะครับ จากนั้นเราไปต่อกันที่หลัก 10 นะครับ ก็นำเลขรางวัล 3 ตัวนะครับ 6 6 7 ลงมาตั้งอีกครั้งนะครับ เราจะใช้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ 6 หลักร้อยไม่เอาลงมาก็ได้นะครับ ก็จะใช้แค่ 2 ตัวนะครับ เลข 2 ตัวบนนะครับ 6 7 นะครับ ตำแหน่งเลข 6 นะครับ หลัก 10 ให้นับเพิ่มแต้มนะครับเป็น 7 เลข 7 หลักหน่วยนับเพิ่มแต้มเป็น 8 จากนั้นเลข 8 ตรงนี้นะครับ ให้นับเพิ่มแต้มอีกนะครับเป็น 9 ทีนี้ให้บวกร้อยมาลัยนะครับ8บวก7นะครับ ได้ 15 ใส่ 5 นะครับ แล้ว5บวก9นะครับ ได้ 14 เอาแค่เลข 4 นะครับ จากนั้น เลข 4 ตรงนี้ให้นับเพิ่มแต้มไปอีก 4 ครั้งนะครับ 4 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 นะครับ ก็จะได้หลัก 10 มาอีก 5 ตัวนะครับ ทีนี้เราก็มาหาหลักหน่วยนะครับ ก็นำเลขรางวัล 2 ตัวนะครับ 6 7 ลงมาตั้งอีกครั้ง จากนั้นใช้ตำแหน่งเลข7ตรงนี้นะครับให้นับเพิ่มแต้มไป6ครั้งนะครับ7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3นะครับ เมื่อนับมาครบถึง6ตัวแล้วก็บวกร้อยมาลัยนะครับ7บวก6เท่ากับ13ใส่3 3บวก8ได้11ใส่1 1บวก9ได้10ใส่0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก3เท่ากับ6นะครับ เมื่อได้6ให้นับเพิ่มไป2ครั้งนะครับเป็น7เป็น8นะครับ หลักหน่วยก็จะมี3ตัวนะครับ6 7 8และผลรางวัลงวดถัดไปออก4 8 1 6 4 7 3ตัวบนนะครับ6 4 7หลักร้อยเราก็จะได้6ตรงนี้นะครับ หลัก10 4หลักหน่วย7นะครับ ก็จะได้6 4 7นะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับเลข4นับเพิ่มแต้มเป็น5หลักร้อยบวกหลัก10 6บวก4เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5นะครับ5บวก3ได้8 8บวก3ได้1 5ลบ3เหลือ2 2ลบ3เหลือ9นะครับ จากนั้นก็นำ4 7นะครับลงมาตั้ง ตำแหน่งเลข4นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น5เลข7นับเพิ่มแต้ม2ครั้งเป็น8เป็น9นะครับ บวกร้อยมาลาย8บวก5เท่ากับ13ใส่3 3บวก9ได้12นะครับเอาแค่2นับเพิ่มแต้มไป4ครั้งเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6แล้วก็นำ4 7ลงมาตั้งอีกครั้งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเลข7นับเพิ่มแต้มไป6ครั้ง7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3บวกร้อยมาลาย4บวก7เท่ากับ11นะครับเอาแค่1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก9ได้18เอาแค่8นะครับ 8บวก0ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11เอาแค่1 1บวก3ได้4นะครับ แล้วนับเพิ่มไป2ครั้งเป็น5เป็น6นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปออก2 3 3 8 6 6นะครับ3ตัวบนออก8 6 6นะครับ หลักร้อยเราก็จะได้8หลัก10 6หลักหน่วย6นะครับ ก็จะได้8 6 6นะครับ ก็มาชมกันต่อเลยนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับเลข6นับเพิ่มแต้มเป็น7หลักร้อยบวกหลัก10 8บวก6เท่ากับ14เอาแค่4นะครับ จากนั้นนำ4บวก7ได้11เอาแค่เลข1นะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 1ลบ3เหลือ8นะครับ8ลบ3เหลือ5จากนั้นก็นำ2ตัวบนลงมานะครับ6 6ตำแหน่งหลัก10เลข6นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น7หลักหน่วยเลข6นับเพิ่มแต้ม2ครั้งเป็น7เป็น8บวกร้อยมาลาย7บวก7เท่ากับ14เอาแค่4 4บวก8ได้12เอาแค่2นะครับนับเพิ่มเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6นับเพิ่มมา4ครั้งนะครับ แล้วก็นำ6 6ลงมาตั้งอีกครั้งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเลข6นับเพิ่มแต้มไป6ครั้งนะครับ6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2จากนั้นบวกร้อยมาลัย6บวก6ได้12ก็แค่2นะครับ2บวก7ได้9 9บวก8ได้17เอาแค่7 7บวก9ได้16เอาแค่6 6บวก0ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9นะครับนับเพิ่ม2ครั้งเป็น0เป็น1นะครับ จับคู่ชุดเด่น2ตัวก็จะได้15ชุดนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมี5 8 1 4 7นะครับ ประจำงวดวันที่18นะครับ เดือน9 2567หลักร้อยเด่น2ตัว หลักร้อยเอสจะเน้นให้2ตัวนะครับ1และ7นะครับ เน้นให้หลักหน่วยที่เลข1นะครับ ก็จะได้5ชุดนะครับ2 1 3 1 4 1 5 1 6 1นะครับ ก็นำสูตรนี้นะครับ งวดที่11นะครับสูตรที่แอดได้ลงไปให้ คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็มีชนนะครับ ก็ชน01นะครับ901แต่เน้นที่สุดก็คือเลข1นะครับ ก็จะมีชุด12 13 41 51นะครับ ก็จะเป็น ชนนี้นะครับ12 21 13 31 14 41 15 51นะครับ สำหรับสูตรนี้ที่แอดเน้นให้04 05นะครับก็เป็นชุดที่แอดชอบนะครับ ดังนั้นถ้านำสองสูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ4ชุดนี้นะครับ แต่นี้ต้องกลับตัวนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตร3ตัวตรงนะครับ หลักเลข1จะอยู่หลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น2 1นะครับ นี้ต้องกลับตัวนะครับ ก็จะมีชุด2 1 3 1 4 1 5 1 6 1นะครับ6 1ไม่มีนะครับในชุดเมื่อกี้ ถ้าเป็น6 1ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ6แต่สูตรนี้ไม่มี6นะครับ ถ้าเพิ่มก็จะเป็น6อีกนะครับ ดังนั้นก็เน้น5ชุดนะครับเป็น5ชุดเด่นนะครับ2 1 3 1 4 1 5 1 6 1และชุดที่เน้นที่สุดนะครับ3 1นะครับ4 1เน้นเลยนะครับ2ชุดนะครับแอดเน้นให้2ชุดนะครับ เป็นชุดเจาะชุดฟันธงนะครับ3 1 4 1นะครับตรงๆนะครับ แต่ก็กลับตัวด้วยนะครับกันพลาดนะครับ ชุด3ตัวก็จะได้1 1 3 1นะครับ แล้วก็7 3 1 แล้วก็141นะครับ แล้วก็741นี่เป็นชุด3ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 18 เดือน 9 2567 นะครับ หลักร้อยก็มี 5 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ 1 กับ 7 ก็เลือกเอานะครับ แอดก็เน้นให้ 1 กับ 7 นะครับ หลักร้อย ชุด 2 ตัวเน้นให้ 2 ชุดนะครับ เป็นชุดเจาะ 3141 นะครับ ชุดเน้น 5 ชุด 21 3141 5161 นะครับ เป็นสูตร 3 ตัวบนสูตรใหม่นะครับ สถิติย้อนหลัง 7 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 8 นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ